สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข้าครัวกับปู้นะคะ ในคลิปนี้นะปู้จะชวนมาทำ Hot Milk Sponge Cupcake ค่ะ เป็นสูตรคัพเค้กที่ทำง่ายๆ แล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ จะกินเปล่าๆก็ได้หรือว่าจะแต่งหน้าโรยหน้าด้วยท็อปปิ้งอะไรก็ตามแต่ที่เราชอบได้เลยค่ะ สูตรและวิธีการทำจะเป็นยังไงนั้นเชิญติดตามชมได้เลยค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดนะคะก็จะมีแป้งเค้กค่ะ น้ำตาลทราย ผงฟูนะคะ เกลือป่น ไข่ไก่ โอวาเลต วานิลา นมสด แล้วก็เนยเค็มค่ะ ไข่ไก่นี่นะคะ เราใช้ไข่ไก่เย็นๆที่ออกจากตู้เย็นได้เลยนะคะ วิธีการทำก็ง่ายมากนะคะ เดี๋ยวจะร่อนของแห้งลงไปก่อนค่ะ มีแป้งเค้กนะคะ ผงฟูค่ะ ใส่เกลือป่นค่ะ ใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ ใส่ไข่แล้วก็โอวาเลต น้ำตาลทรายค่ะ จากนั้นก็จะตีด้วยสปีดสูงนะคะ จับเวลา 7 นาทีค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ พอดีปู้ลืมใส่วานิลาตั้งแต่ตอนต้นนะ จริงๆใส่ไปพร้อมกับไข่ได้เลยค่ะ ขออนุญาตใส่ตรงนี้นะคะ ขออภัยจริงๆนะ ที่ลืมมากๆเลยค่ะ เมื่อตีครบ 7 นาทีแล้วนะคะ ตีสูงครบ 7 นาทีแล้วก็ลดลงใช้สปีดต่ำค่ะ อันนี้ปู้ใช้สปีดต่ำสุดนะคะ ตีต่ออีก 2 นาทีค่ะ ในระหว่างนี้นะคะ จะทำนมร้อนนะคะ ก็จะใส่นี่ค่ะ ใส่เนยนะคะ ลงไปในนมนะคะ ในนมสด แล้วก็เอาไปเวฟไฟไฮค่ะ ไฟสูงสุดเป็นเวลา 45 วินาทีนะคะ เนี่ยค่ะ นมร้อนที่เราเวฟกับเนยนะคะ ตัวเนยนะคะ ก่อนที่จะผสมกับตัวนมก่อนเข้าไมโครเวฟนะคะ จะต้องเป็นเนยที่อยู่ในอุณหภูมิปกตินะ เขาจะได้ละลายได้ง่ายนะคะ ในระหว่างตี speed ต่ำเนี่ยนะคะ ให้ค่อยเทนมลงไปช้าๆนะคะ เทนมร้อนลงไปช้าๆเป็นสายแบบนี้เลยค่ะ พอตี speed ต่ำนะคะ ครบ 2 นาทีแล้วนะคะ ให้เพิ่ม speed นะคะ เป็น speed กลางนะคะ ประมาณระดับผู้ใช้ KitchenAid นะคะ ก็จะประมาณระดับ 4 หรือ 5 นะคะ จากนั้นก็จะตีต่ออีก 2 นาทีค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วนะคะ ก็ปิดเครื่องได้ค่ะ นี่นะคะก็ใช้ตะกร้อนะคะ กวาดกวาดก้นโถนะคะ แล้วก็เช็คดูว่าไม่ให้มีตัวไขมันนะคะ ตัวเนยที่เขาจับตัวเป็นก้อนไม่งั้นจะเป็นไตนะคะ นี่ค่ะ เช็คดูไม่มีนะคะ แสดงว่าเราคนผสมได้ที่ค่ะ
ตักหยอดใส่พิมพ์คัพเค้กได้เลยค่ะ
นี่นะคะปูก็หยอดได้นะคะ 13 ถ้วยพอดิบพอดีเลยค่ะ จากนั้นนะคะนำไปอบนะคะที่ไฟบนล่างนะคะ อุณหภูมิ 180 องศาเซลเซียสนะคะ ปกติที่เคยอบนะ ปูจะอบที่ประมาณ 22 นาทีค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะวันนี้นะคะ 22 นาทีจะเป็นไงนะคะ เช็คสุกนะคะ สุกพอดี 22 นาทีพอดีเป๊ะเลยค่ะ แล้วดูเหมือนว่าปูจะวางชิดกันเกินไปนะ มันก็เลยติดกันนะคะ <laughs>
คัพเค้กสูตรนี้นะคะ ดีงามจริงๆค่ะ กินเปล่าๆนะคะ ก็อร่อยมากๆ เนื้อเค้กนุ่มไม่หวานมากเลยนะคะ รสชาติอร่อยลงตัว เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีแน่นอนค่ะ สูตรนะคะ ปู้จะใส่ไว้ในช่องคำอธิบายนะ ใต้คลิปนะคะ ขอให้เลื่อนลงไปดูได้ค่ะ
ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามชมนะ ผู้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ รวมถึงกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ สุดท้ายนี้นะ ขออวยพรให้เพื่อนๆ รวยๆ เฮงๆ กันทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ